สวัสดีครับ บ่าวรันนี่ครับผม
สบายดี สาวตาดำจ้า
คลิปนี้มาเจอกันยามแลงครับผม คลิปนี้ก็บ่ได้ไปไหนเด้อนะครับ หลังจากที่น้ำท่วมก็ใส่ตาข่ายเมื่อเช้ากับหมานอยู่นะครับ วันนี้ไม่มีกิจกรรมหาอยู่หากินนะครับ วันนี้ก็ว่าจะชวนปู่มาทานข้าวเย็นด้วยนะครับ ก็หลายวันแล้วล่ะ นัดปู่ไว้หลายวันกับพายุเข้า บ่ได้ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาหลาย EP แล้วครับผม ตอนเย็นก็จะชวนปู่มากินก้อยแซ่บๆ เนาะ
จ้า
พ่อกะอยาก ปู่กะอยาก บ่าวรันนี่ก็เลยจัดให้นะครับ แต่ว่าตอนนี้บ่าวรันนี่ต้องขึ้นไปตัดหญ้าให้วัวก่อนที่บ้านสวนนะครับ แล้วก็จะไปเกลือไก่เกลือปลา ขึ้นไปดูบ้านสวนก่อน แล้วค่อยกลับลงมาทำก้อยให้ปู่นะครับ วันนี้ก็เริ่มมีแสงแดดแล้วเด้อนะครับ สาวตาดำก็ได้ซักผ้าเป็นที่เรียบร้อย ก่อนหน้านั้นก็บ่มีเสื้อผ้าใส่นะครับ
จ้ะ
พายุก็โอ้ยเข้าต่อเนื่องมาก ประมาณสักเป็นอาทิตย์เนาะ เป็นอาทิตย์นะครับ ฝั่งนั้นก็มืดมาอีกแล้วนะครับ ตอนเย็นฝนสิบ่มาอีกบ่เนาะ เดี๋ยวพาชมแปลงผักครับผม ตอนนี้น้ำก็ยังบ่แห้งอยู่เด้อ อันนี้ฝนก็ไม่ตก 2 วันแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าน้ำในแปลงผักนี่ยังเต็มเลยนะครับ ดินก็บวมเด้อนี่นะ เดินเข้าไปก็บ่ได้นะครับพุ้นนะ โอ้โห นอนนาเราปลูกอะไรก็หญ้านะครับ ปลูกต้นมะละกอก็เหลือแต่ผล ตอนนี้ใบไม่มีนะครับ
จ้า
ร่วงหล่นหมดแล้วนะครับ จะได้ปลูกผักตอนไหนปีนี้ อีกไม่กี่สัปดาห์ก็ออกพรรษาแล้วนะครับ แต่ฝนก็ยังตกมาเรื่อยๆ ผักกะบ่มีกินเลยนะครับ
<laughs> นี่
แต่ว่าออกแล้วเด้อเนาะ
ออกก็เป็นตาสิใหญ่อยู่บ่ มันตายหมดแล้วนี่
โอ้ย
มันบวมน้ำ มันเน่าหมดแล้ว
เปื่อยหมดแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ฝนทิ้งช่วงประมาณ 5 วันเนาะ ดินจนแห้งหมดแล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจไปปลูกผักกัน
จ้ะ
พอปลูกผักปุ๊บ พายุเข้าเลยนะครับ
ฝนมาตลอด บ่หยุดบ่ยั้งเลย เบิ่ง สิ่งที่เห็นก็คือแบบนี้แหละนี่
เอา หลังออกพรรษาพุ้นละ เดี๋ยววันนี้จะไถให้ใหม่นะครับ นี่ต้องไปไถใหม่เด้อตรงนี้ เดินไปไหนก็บวมนะครับ บ้านเรา โอ้ย ฝนตกดีมากปีนี้ ไป เอาล้อเลย เอารถเลย มาถึงบ้านสวนแล้วครับผม ดูเหมือนว่าฝนกำลังมาเด้อนะครับ
<laughs>
บนเขาตกเรียบร้อยมองไปเมื่อกี้
น่าน
จะได้ทันตัดหญ้าอยู่บ่
อุ้ย
ไป อันนี้หญ้าหวานกับต้นยังเล็กอยู่ตัดเลยนะครับ วัวบ่มีอย่างกินเด้อวันนี้ ได้น้อยได้เยอะกับตัดให้วัวเลยนะครับ เป็นไงไก่เรา อยู่ครบอยู่บ่
สตาดำว่าจะไปเลาะเบิ่งอยู่
เมื่อเช้ากลับมาให้อาหารแล้วก็รีบกลับลงไปนอนนาบรินี้กับเวียกเยอะนะครับวันนี้ เข้าคอกหมดแล้วบ่ โอ้หญ้าก็เริ่มรกแล้วเด้อนะครับบ้านสวนเรา ก่อนหน้านั้นกับฝนตกหลายวันกับ บ่มีโอกาสได้ตัดหญ้าเลยบรินี้นะ <laughs> ฝนตกตลอดนะครับ
จ้า
โอ้ หญ้าขึ้นเต็มอยู่
หกเหือมดเด้อแถบนี้เบิ่งผู้ ป๊าดติโธ
เดี๋ยวใกล้หมดฝนก่อนวันนี้จะเอารถมาไถนะครับ เอามาไถให้มันสะอาดสะอ้านเลยเพราะว่าตรงนี้จะเป็นที่ตากข้าวเด้อนะครับ แมนคือเราเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาตรงนี้เป็นลานตากข้าวนะครับ ก่อนหน้านั้นเราก็ลงไปตากข้าวที่ สวนมะเขือเทศเนาะแต่ว่าปีนี้นะสวนมะเขือเทศ
จ้า
ป้าให้คนเช่าเราก็บ่มีที่ตากข้าวปีนี้ ต้องได้ตากอยู่บ้านสวนนะครับ บ่ได้ยินเสียงไก่เลย
กุ๊ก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 
หมากัดหมดแล้วบ่
พากันไปเล่น
โอ้ อยู่หลังคอกคุณนะ
ปูน
โอ้
ไปไหม
บุฟเฟ่หมดหรือยัง
เป็นเอิดเติด
โอ้ยหมดเรียบร้อยบุฟเฟ่ บ่มีเลยนะครับ อุ้ยไข่ไก่เต็มอยู่นะครับคุณนะ น่าจะ3ตัวแล้วล่ะไข่ ประมาณ10กว่าฟองนะครับ แล้วก็อีกรังหนึ่งฝั่งนี้ ในกล้องเห็นหรือเปล่าเนาะมีครับผม มี2รังนะครับ แชบแชบแชบ ไก่ฟักตัวหรือยัง น่าจะยังนะครับนี่ ฟักประมาณ1สัปดาห์แล้วล่ะนะครับ มาบุฟเฟ่มาแล้ว ไม่ได้เติม2วันแล้วนะครับ ให้เป็นแบบบุฟเฟ่ไปเลย ช่วงนี้กับบ่ได้ขึ้นมานอนบ้านสวนกับบรินี้ก็ขึ้นมาเช้าขึ้นมาเย็นเด้อนะครับ ช่วงนี้พายุเข้าหลายวันก็เลยบ่ได้ขึ้นมานะครับเป็นห่วงที่นอนนา เพราะว่านอนนาก็ อุปกรณ์เยอะนะครับ วันไหนที่พายุเข้ากลับมาขึ้นมานอนบ้านสวนก็บ่สบายใจนะครับ อ้าวอยู่ได้ประมาณ2 วันนี่นะ แบบจุกๆเลยนะครับ พูนมาแล้วมาแล้ว เติมบุฟเฟ่ให้กับเดินไปขบวนพูนเด้อนะครับ พูนพูนพูน ไปเข้าไป ความย่านเจ้าของเด้อนะครับ พูนมาแล้วพูนไปหลบอยู่ทุ่งนาพุ่นนะ ก่อนที่จะไปตัดหญ้าครับผมเดี๋ยวมาชมแหนแดงก่อนเด้อตอนนี้มันกลายพันธุ์เป็นแหนนาไปแล้วเด้อนะครับ
มาเบิ่งใกล้ๆนี่
โอ้โหบอลนี่งงมากตอนนี้นะครับ
ป๊า
นี่
ดคือเป็นแบบซี่เนาะ
ก่อนหน้านั้นเป็นแหนแดงที่แบบว่า เป็นช่อใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้เป็นประมาณ ช่อน้อยๆนะครับนี่นะ โอ้ยไม่รู้มาจากไหนนะครับงงเลยตอนนี้ บอลนี่กับบอลเอาแหนนามาลงนะครับเอาแต่แหนแดงอย่างเดียว สลัมกับตักให้ปลาอย่างเดียวพอดูไปดูมาอ้าวเป็นแหนนาเฉยนะครับ
นี่ ตอนนั้นน่ะสาวตาดำก็คิดว่าเป็นลูกของแหนแดงเอาไปเอามามันบ่แม่นลูกแหนแดงอันนี้มันคือแหนอยู่ในทุ่งนาตัวที่มันเกิดแบบธรรมชาติเกิดเองแบบว่าเราบ่ต้องเอามาเลี้ยงนี่ เป็นแบบนี้
งงมากตอนนี้สายพันธุ์แหนแดงบอลนี่ก็น่าจะตุยหมดเป็นที่เรียบร้อยครับผม
โอ้ย หายสาบสูญเรียบร้อยบ่เหลือพอต้นนี่
นี่ ก่อนหน้านั้นก็มันโดนหนอนนะครับจะมีหนอนตัวสีดำๆเนาะนี่อันนี้คือแหนแดงนะครับ
จ้ะ
มันก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนะนี่จะเป็นสีดำๆนะครับนี่ อันนี้คือมันตุยเด้อนี่ เขียวๆนี่ก็คือแหนนานะครับโอ้ยงานเข้าเลยนะครับ ต้องไปหาสายพันธุ์ใหม่แล้วครับ
อันนี้จะตักออกให้หมดเลยบ่จงไว้บ่ให้เหลืออีก
แม่ต้องออกให้หมดแล้วก็เอาแหนแดงมาใส่ใหม่
แม่น
ไม่รู้ว่ามันตุยเพราะอะไรแบบนี้ก็ยังหาสาเหตุไม่เจอนะครับ
เป็นย้อนเฮาใส่ฝุ่นหลายเกินไปบ่หรือว่าบ่ได้เปลี่ยนน้ำบ่
บ่แน่ใจ
จ้ะ
ต้องลองเปลี่ยนน้ำใหม่ดูแล้วก็เอาแหนแดงมาใส่หรือว่าเอาแหนแดงมาใส่เลยถ้ามันตายปุ๊บน่าจะเป็นเพราะน้ำ
จ้ะ
แมนก็ทดลองไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ ไม่ได้ถามผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับ ผู้เชี่ยวชาญจะบ่ค่อยเจอกันนะครับ
โอ้ยเบิ่ง
ลุงในหมู่บ้านนั่นแหละ
ดักกระดอว่าเพิ่นเกิดแห้งตักให้ป้าเพิ่นแห้งเกิดหลายเพิ่นแห้งแผ่
งานเข้าเลยปะ ตัดหญ้าตัดหญ้าเดี๋ยวค่ำเด้อ เดี๋ยวปู่รอทานข้าวครับผม
เว้าไปตัดหญ้าตัดหญ้ากับเพิ่นก็ฟ้าวไปแล้วล่ะจ้า สตดำว่าขอตักแหนลงให้อันปลากินก่อนแหนกะแหนนาเด้อบ่แม่นแหนแดงเด้อรอบนี้เด้อเบิ่งผู้ อันนี้สตดำตักทีละโจมทีละโจมผู้เด้ ผิดสังเกตว่าเป็นหยังน้องมันคือบ่บานจักเถื่อว่าซั่น พอเบิ่งคักๆมันบ่แม่นแหนแดงอันมันเป็นแหนนา กลายพันธุ์มาเป็นแหนนาได้เสย อู้ย เป็นตาละยักหัวคัก ที่จริงแหนอันนี้กับปลากินดีคือกันเด้ แต่ว่าสาวตาดำบ่ค่อยมัก สายพันธุ์มันบ่สวยคือแหนอันแดงเฮาเลี้ยงจ้ะ อันนี้แหนธรรมชาติ กินอยู่บ่ หืม พู้น พากันแล่นใส่แซวๆ กินเลย กินเลย ฮะ สาวตาดำรู้สึกว่าฝนลงเม็ดตอนนี้ อ้าว ป๊าดโธ่ ฝนกะบาดอยากตกแล้วกะตกเด้อ สิได้เฮ็ดเวียกทันอยู่บ่น้อ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว
อ้าว บัดนี้ จะได้เวียกได้งานไหมเนาะ
<laughs>
แต่เช้าผัดไม่ตกนะครับ พอจับพาเอ็ดเวียกละมาโลดฝนนะ
ป๊า เบิ่งผู้โงนบักใหญ่อยู่เทิงหลังคาบ้านสวนเฮาพุ้น
มาโลด มาโลด
โอ้ย อ้าว ระหว่างฝนกับคนแม่นผู้ใดสิปบก่อนกัน อ้าว สู้ๆ
ไป รีบก่อน
พูน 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 ความละเพิ่นพาว จักหน่อยก็พาล้อเข็นปีนดอก โอ้ย เอา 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 โอ้ย
ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว
ตัดเอาเลย ตัดเอาเลย เร่งมือเลย เบิ่งพู้น เกี่ยวกวดกวด ไคแน่แต่ว่ามันตัดสบายเด้อ หญ้าหวานก็ได้ คันตัดยากนี่พอแฮงละจ้ะ
เริ่มรกแล้ว มันจะขึ้นแข่งกันกับต้นพริกแม่แล้วนี่
<laughs>
อันนี้ต้นพริกแม่งามแท้เด้อนะครับ
เบิ่งพู้น
เขียวเขียว
เทิงต้นหมากพริก เทิงต้นหมากเขือ งามเด้อ ปลูกอยู่บ้านสวนก็ได้
ไม่เกินปีใหม่ ได้กินแน่นอน
ไปเยอะไปเยอะพอแล้วจ้า
ไป หมดละ
สาวตาดำก็อยากให้เพิ่นตัดคักๆอยู่ แต่ว่าย่านปู่สิคองจ้า เพราะว่าได้ไปบอกปู่ไว้ว่าจะพามากินข้าวแลงนำมื้อนี้ ย่านเพิ่นคอง อีกอย่างพายุมา เบิ่งผู้ก้อนบักใหญ่
นึกว่าวันนี้จะไม่มีฝนนะครับ เมื่อเช้าน่ะแดดจ้าประมาณสัก 10 โมงเช้าเนาะ
จ้า
แล้วก็แดดจ้ามาถึงบ่าย 3 ตอนนี้น่าจะประมาณ 4 โมงครึ่งบอกประมาณนี้น่ะ หรือว่า 5 โมง วันนี้ก็บ่ได้ถือโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะครับ ไป ชึบ มัดก่อน
บ่าวรันนี่ชวนปาปาว่าซั่น สาวตาดำผัดลืมว่าจะมาเก็บเอาผักบัวละพาไปกินกับพันข้าวปุ้น หรือว่าไปกินกับแป๊ะซะจ้ะ อันนี้คือผักบัวละพาสาวตาดำปลูกเองเด้อนี่ อันนี้จะหักเอาไปกะเป็นก้างแบบซี้เลยเด้อจ้า ให้เพิ่นป่งขึ้นใหม่จ้ะ นี่ งามอีหลี อันนี้ปลูกแบบว่าธรรมชาติไปเลย บ่ได้ใส่ปุ๋ย ใส่แต่ฝุ่นขี้งัวอย่างเดียวจ้ะ แป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อ เอาผักก่อน เอาผักบัวละพาไปกินกับก้อยงัวก่อน ตอนนี้พอแล้วล่ะจ้า ได้กำหนึ่ง
ฝนมาเรียบร้อย พูน
<laughs> อู้ ทันบ่เนาะบัดทีนี้เนาะ
เอาร่ม เอาร่ม เดี๋ยวกล้องโดนน้ำ เอาร่มเลย มา น่าจะได้อยู่ น่าจะเป็นฝนตกแดดออกนะครับ ฝั่งนู้นตก ฝั่งนี้แดดออก
จ้ะ
ไปเลย ไม่ต้องรอฝนนะครับ
<laughs> ตอนนี้มาฮอดสวนบะเขือเทศแล้วเด้อจ้า สวนตัวที่เฮาเอางัวไว้หั่นล่ะจ้า อ้าว ลงเลย
พ่อเอาวัวเข้าคอกเรียบร้อย พ่อน่าจะตัดหญ้าให้นิดนึง
จ้า
ช่วงนี้ก็หญ้าหายากนะครับ จะไปตัดอยู่โนนนากับน้ำท่วมแล้ว ไป มา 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 ของแซ่บมาแล้ว
<laughs> พอแต่เห็นยู้ล้อเท่านั้นล่ะ เพิ่นงวกหน้ามาเบิ่งโลดเด้อต้นกล้านะ พู้น
เอ้า
เขี้ยวพี่สังเฮ็ดกระต้วยกระต้วยอยู่ อันนั้นบ่แม่นเขี้ยวเฟืองแห้งบ่
ให้แม่มานด้วย จะคลอดลูกปีใหม่บ่
จ้ะ
ประมาณช่วงปีใหม่นะครับ บำรุงสักหน่อย มา อย่าไป เอ้า ไปพอ สองโจมพอ
แซ่บบ่ต้นกล้า หืม แซ่บอยู่บ่ เบิ่งพู้น พู้น โอ้ย ถืกใจเพิ่นแล้วเนาะ น่ะเนาะ หญ้าหวานนี่เพิ่นมักแท้เด้อ เบิ่งพู้น โอ้ย ความละกินแซ่บ เบิ่งจากกะโตเพิ่นอ้วนๆ จ้ะ นี่ พู้น แซ่บหลาย แซ่บหลาย กินเลย กินละนอนเด้อ อ้าว ให้คอกต้นกล้าแล้ว แล้วก็มาให้คอกน้องปีใหม่ น้องสงกรานต์ น้องทำนา เต็มคอกนี่อายะอยู่เด้อ เบิ่งพู้น
มองหน้าแล้วพู้น
<laughs> พากันยืนซบหลบอยู่ เห็นหญ้ามาแล้วสงสัยหิวแฮงแน่นอนล่ะจ้ะ ไป
ติดหยัง
ติดเครือเบิ่ง <laughs> โอ้ย ละนึงละเนิด อ้าว
เอ้า จ้องขนาดเนาะ เอ้า เอ้า
พู้น แซ่บบ่ ป๊าด มาเบิ่งใกล้ๆ ทรงผมงัวตัวนี้หั้นนะ บ่ละนี่
กินประหยัดประหยัดเด้อ
โอ้โห ทรงผมเท่ขนาด
นี่
อ๋อ
มีผมด้วยนะครับ
จ้ะ ว้า เอาหญ้ามาให้งัวกินทุกมื้อ หากบ่ได้สังเกตผมงัว เบิ่งนี่ เบิ่งผู้ กินเลย
ไป เสร็จภารกิจครับผม กลับนอนนาบัดนี้ เดี๋ยวค่ำเด้อ ปู่นอนแต่เว็นเด้อนะครับ เนื้อก็ยังบ่ได้ไปซื้ออยู่ ไป รีบเลย เดี๋ยวค่ำ เดี๋ยวค่ำ จึ๊บ พูน ตอนนี้ปู่มารอแล้วครับผม
ปลาปู่เยอะจังเลย เอามาฝาก
เพิ่นได้ปลานำเด้อนะครับ โอ้โห
โอ้โห คุณย่าใส่โต่งคือหมานแท้ล่ะ
ปลา
หมานแท้ได้มื้อนี้
มาแวะส่งปู่แล้วก็เอาปลามาฝากพร้อมคุณย่านะ ความคักเบิ่งผู้ ได้เทิงปลา ได้เทิงหมากหุ่งสุกครบสุด <laughs> ไป ขอบคุณ ขอบคุณ
ไป
ไปปู่
ไป
<laughs> โอ้ย มากินข้าวแลงนำหลานเด้อมื้อนี้เด้อ
มีนัดกินก้อยเด้อวันนี้นะครับ
มีนัดกินก้อยแล้วก็แต่งโตอาบน้ำถ่าแล้วแหละเนาะปู่เนาะ แฮงของมักซ้ำ
ไปขึ้นนอนรอ
<laughs> พูน พูน ปึ๊บ
พูน
โอ้ย โอ้ย
ไปนอนรอ ไปซื้อเนื้อก่อน พูน แม่ก็กำลังนึ่งข้าวนะครับ
<laughs>
กี่โมงแล้วเอ่ยตอนนี้ โอ้ กำลังจะ 5 โมงเย็น ไปทันอยู่ โอ้ อยากได้หมวกเด้อ
หมวกไผคืองามแท้ว่ะ
ไปหาซื้อเนื้อวัวครับผม ปู่มารอแล้ว ว่าจะไปรับก็บ่ได้ไปรับ มาส่งเรียบร้อย
จ้ะ
เมื่อกี้ก็แวะไปตลาดครับผม ได้อะไรบ้างเนาะ
ได้เนื้อวัว แล้วก็ได้กุ้ง
โอ้
แล้วก็ได้ผักแกล้ม
ไป ตอนนี้ได้เปิดไฟเป็นที่เรียบร้อย ว่าจะทานข้าวแต่เว็นเด้อ
จ้ะ
เอาไปเอามาค่ำคือเก่า
จ้ะ
<laughs> บ่แม่นปู่นอนหลับแล้วบ่
บ่แม่นหลับแล้วบ่ บ่แม่นหลับแล้วบ่
หลับหรือยัง
รอ รอแป๊บนึง แป๊บนึง
อ้าว ของฝาก เพิ่นอยากได้ของฝากเด้อนะครับ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
โอ้ย มีขอบคุณนำ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ ฮะ
โอ้ย
โชคดีใจเด้อ
โอ้ย หาแก้วละโพน ของฝากเด้อนะครับ ไปทำเมนูเลยครับผม แม่ได้หยังกินเนาะ
เฮ็ดหยังน่ะ
หมกปลาซิวบ่
หมกปลาซิวย่าเหมียนเอามาฝาก
โอ้ บ่อยากก้อยเนื้อเนาะ อยากหมกปลาซิวแม่นะ ไป วันนี้ก้อยเนื้อแซ่บๆ นะครับ ขอชิ้นน้อยๆ เด้อ
จ้า
ปู่บ่มีฟันแล้วครับผม เอาน้อยๆ เลย อันนี้หมกปลาซิวครับผม เป็นตาแซ่บหลายเด้อนะครับ สูตรแม่
น้ำลายก็เลยน้ำเนี่ย มาย่านบ่ตา บ่คือปลาซิวแล้ว
มาถึงขั้นตอนการก้อยแล้วครับผม ใส่ข้าวคั่วเยอะๆ เด้อ
จ้า
อยากได้หอมๆ อันนี้สูตรลาวเนาะ
จ้า
อยู่ลาวเรียกว่าหมาเพี้ยเด้อนะครับ ก้อยนะ ฝั่งนี้แม่ก็เผาหมากลิ้นไม้ครับ กินกับก้อยเพิ่นว่า โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ เด้อนะครับ คนละตัวพอดี
จ้า
โอ้ย มีแต่แนวแซ่บๆ เด้อคืนนี้นะครับ ตอนนี้เรียบร้อยทุกเมนูแล้วครับผม ค่ำพอดีเนาะ
จ้า
พอดีละทานข้าวนะครับ วันนี้มีก้อยนะครับผม ก้อยแล้วก็ย่างกุ้ง หมกปลาซิวแล้วก็ผักโอ้ ปู่นอนหลับแล้วบ่
มาเลยปู่มาเลย
<laughs> นอนรอจนหลับเด้อ
เอาเลย เอาเลยเพิ่นเฮ็ดตีเว้าหยอกอีกได้ว่าเอาเลยว่ะ
มามามาเร็วๆ ค่ำแล้วค่ำแล้วดึกแล้ว มาลงได้อยู่บ่
ลงมาลงมา
ขึ้นลงก็ยากเลยเด้ออายุ 93 94นะครับ
อุ้ยนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อน
อะไรเอ้ย
นั่งลงหยุด
<laughs>
เอ้ย
หยุดอ้าวย้อนแข้งลงมา โอเค
ไป
ไอ้
ปึ๊บ
จุบ
โอ้ย
บ่แม่นยกลายยกเลยบ่
นะ
หลายปอบเติบอยู่เบาๆแล้วนี่
บ่แม่นยกลายยกเลยบ่ของฝาก
นั่งลงกินอยู่น้อยนึงบ่ได้กินหลายดอกพอดีไหลเลือด
อ้าว
อ้าว เลย
ทานข้าวเย็นด้วยกันครับผม
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตานะครับ แม่กับโบให้กลับบ้านแต่เวนวันนี้ กินข้าวอิ่มค่อยกลับนะครับ
อยากกลับก็บ่ให้กลับดอกเพราะว่านานๆที่จะได้พากันกินข้าวแบบนี้เด้อเพราะว่าค่ำมายามใดพ่อกับแม่ก็กลับบ้านปู่ก็หลับ <laughs> แล้วก็พากันกินข้าวสองคนละบัดทีนี้
หมู่บ้านกับเถียงนาก็ ห่างกันไม่ถึง1 กิโลนะครับ เถียงปู่กับประมาณ600 เมตร มองหากันได้นะครับ แคบอยู่บ่
แซ่บบ่ แซ่บเพิ่นว่า
กินหมากลิ้นไม้ผู้เด้อ
บ่มีแก้วดอกหักอยากมาลิ้นไม้กะเคี่ยวเอากระต้อยกระต้อย
เอาฟันมาแต่ใส่ ก้อยขม
แซ่บหลาย
เนี่ยบ่ได้คือรุด
เอาบ่กุ้งนี่ปู เฮ้ไอ้เพื่อนเนี่ยกุ้งนี่ กุ้งใหญ่เด้อ
แต่ว่ายำได้อะ
ยำบ่ได้ก็คอยเคี่ยวเอาทีละน้อย
อืม
เอาตัวอ่อนๆมัน
ซ้ำเดียวกับบ้านโคกนั่นละร้านโตใหญ่
กุ้งใหญ่
อืม เราเอาขาย
ร้อนร้อน
กุ้งใหญ่เนาะ
จ้า กุ้งใหญ่
แซ่บเด้อกุ้งใหญ่ ใช่ป่ะ
ได้อยู่ เดี๋ยวมันเย็นก่อนจะกิน มันยังร้อนอยู่
นี่หมกปลาซิว
อืม
ตอนนี้ประมาณ ทุ่มหนึ่งเนาะ ถึงหรือยัง 6:30ป่ะ
จ้ะ
ยายลีหาละป่านนี้
ยังฮ้อนอยู่โป เป่าให้ก่อนเด้อ
มีแต่เนื้อแซ่บๆ
อ้าว อันนี้เนื้อกุ้ง
เหนียว
กุ้งกุ้ง